สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ค่ำคืนที่ความกลัวจะเข้ามาทักทายคุณ โลกนี้อาจไม่ได้มีแค่สิ่งที่คุณเห็นด้วยตาเปล่า บางครั้งสิ่งที่ซ่อนอยู่ในเงามืด ก็อาจจะรอจังหวะที่จะเปิดเผยตัวเอง และวันนี้ผมจะพาคุณไปสัมผัสกับความหลอนที่ไม่เคยมีใครกล้าเล่า กับ 6 คลิปสยองขวัญ ที่จะทำให้คุณไม่กล้ามองจอคนเดียวอีกต่อไป เตรียมตัวให้พร้อม เพราะความจริงที่น่าสะพรึงกลัวกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว
คุณ X จากช่อง X Ghost Channel ได้เริ่มต้นด้วยการเล่าเรื่องราวของน้องหนิง ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ ในขณะที่กำลังตั้งครรภ์ได้ 5 เดือน โดยเหตุการณ์เศร้าครั้งนี้ทำให้บ้านของเธอ ถูกร่ำลือว่าเป็นบ้านผีเฮี้ยนอันดับหนึ่งของจังหวัดอ่างทอง เรื่องราวความหลอนเกิดขึ้นเมื่อน้องหนิงเสียชีวิตทันที แต่ลูกในท้องยังมีชีวิตอยู่ ก่อนที่จะเสียชีวิตในเวลาต่อมา พี่สาวของน้องหนิงได้เล่าถึงเหตุการณ์ในคืนเกิดเหตุ และหลังจากนั้นก็มีเรื่องราวประหลาดเกิดขึ้นมากมาย ทั้งแม่ของน้องหนิงที่เห็นมือลูกสาว ลอดออกมาจากใต้ตู้เพื่อถามหาเสื้อผ้าของหลาน หรือแม้แต่คนอื่นๆ ที่พบเห็นดวงวิญญาณของน้องหนิง ยืนร้องไห้ที่จุดเกิดเหตุ รวมถึงคนที่เลี้ยงเป็ด ก็เล่าว่าเห็นน้องหนิงเดินอุ้มรูปอยู่รอบๆรถของเขาด้วย คุณเอ็กซ์เริ่มการสำรวจโดยการพาไปรับชมจุดเกิดเหตุที่ไม่ไกลออกจากบ้าน
เนี่ย EP นี้นะครับ ผมก็จะพามาดูที่เกิดเหตุนะฮะ ที่เขาเสียชีวิตตรงสามแยกนะครับ เลยออกจากตัวบ้านประมาณ1 กิโลนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่เกิดเหตุนะครับ ตามประวัติที่เขาเล่านะฮะ ว่าใครเสียชีวิตตรงสามแยกนะครับ สถานการณ์ บรรยากาศโดยรวมเป็นยังไงนะครับ ก่อนจะเดินพิสูจน์เข้ามาในบ้านช่วงกลางคืนนี้นะฮะไปเดี๋ยวผมพาไปดูครับ ตรงนี้จะมีศาลเก่าอยู่ด้วยเดี๋ยวผมพาเดินไปดูนะ โอ้บรรยากาศโคตรสยองเลยทุกคน ตรงนี้จะมีศาลเก่าพังแล้วนะครับ แกออกมาจากซอยนี้ และมีรถมอเตอร์ไซค์ คนเมาอ่ะสวนกลับไปชนประสานงา ไอ้ฝั่งคนเมาไม่ตายนะครับ และเขาพบเจอเฮ้ย แล้วเขาพบเจอ คุณหนิง ยืนร้องไห้อยู่ตรงนี้นะฮะ ทุกคนตกใจเลยเสียงย่าเมื่อกี้นี้
หลังจากที่คุณเอ็กซ์ได้ไปสำรวจจุดเกิดเหตุ เขาก็ได้เริ่มการสำรวจในบ้านคุณหนิง ได้เจอเข้ากับรูปหน้าศพ3รูป ซึ่งเป็นของพ่อแม่ และคุณหนิงตั้งอยู่บนชั้นวาง เสียงที่ดังเป็นระยะระยะ เชื่อว่าเป็นการทักทายและเป็นการสื่อสารของดวงวิญญาณของใครคนใดคนหนึ่ง หรือไม่ก็เป็นการสื่อสารของคุณหนิงเองทำให้คุณเอ็กซ์ตกใจและหวาดกลัวขณะสำรวจภายในบ้าน
จะพาเข้าไปสำรวจ บรรยากาศนะครับตอนกลางคืนน่ะ ว่าในบ้าน ของคุณหนิงนะครับที่ตายทั้งกลมเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมกันนะ นี่เปิดไฟสุดแล้วนะครับทุกคน ละแวกนี้ยังมีคนอาศัยอยู่นะครับ แต่ร้างอยู่หลังเดียวนะ พ้นตรงนี้ไปก็คือตัวบ้านแล้ว ขออนุญาตนะครับ ต่างจาก ตอนเย็นที่เข้ามาเลยนะ หุยถึงตัวบ้านแล้ว หุย สวัสดีครับขออนุญาตนะครับคุณหนิงคุณพ่อคุณแม่ ไม่ได้มาลบหลู่นะครับ แต่มาขอสำรวจบรรยากาศดูนะครับ ตรงนี้จะมีหมาอยู่ตัวหนึ่งนะ ที่อาศัยอยู่นะ อุ้ย อุ้ยเสื้อผ้า เฮ้ย คนผมมาคนเดียวนะ นี่ผมใส่รองเท้าแตะมานะไม่ได้ถอดง่ายๆนะครับ ทุกทีจะใส่รองเท้าผ้าใบมานะ เฮ้ย ขยับได้ไงวะ เฮ้ย อะไรแวบๆผ่านไป อุ้ยทุกคนลมแรงมาแล้ว ดูดิ ขออนุญาตนะครับผม ขออนุญาตคุณหนิงครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ ทุกคนต้องบอกไว้ก่อนนะครับพื้นผุมากแล้ว ขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่นะครับ โอ้ว่าโกรธอาทิยังอยู่เลยอะ บรรยากาศต่างกับตอน เย็นที่มาเลยอะ คุณหนิงขออนุญาตนะครับ เขาเสียชีวิตมา10 กว่าปีแล้วนะครับแต่คุณแม่เสียปี66นะ เฮ้ย ไม่มีลมนะ แกว่งได้ไงวะลมไม่มีเลย เมื่อกี้ผมเข้ามาทางนี้นะครับ แต่จะมีทางรูตรงนี้ เหมือนเป็นหน้าต่างนะ ตรงนี้เขามาแผ่นมาวางแปะไว้ให้เราเดินได้นะครับเพราะพื้นชำรุดหมดแล้ว
คุณเอ็กซ์ได้เริ่มใช้เครื่องมือสื่อสารทางจิตวิญญาณ เพื่อลองติดต่อกับดวงวิญญาณของน้องหนิงทันที ในบรรยากาศที่เงียบสงัดและตึงเครียดของบ้านร้างนั้น เสียงจากเครื่องมือสื่อสารก็ดังขึ้นเป็นระยะระยะ เหมือนมีใครบางคนพยายามตอบโต้ ด้วยคลื่นความถี่ที่ไม่สามารถอธิบายได้ หลังจากนั้นคุณเอ็กซ์ได้ตัดสินใจถอยออกจากบ้าน ความตึงเครียดเพิ่มขึ้นเมื่อจู่ๆประตูที่อยู่ไม่ไกลจากพวกเขา ซึ่งเดิมทีถูกเปิดทิ้งไว้ ก็เคลื่อนที่และปิดลงอย่างช้าๆด้วยตัวเอง โดยที่ไม่มีลมพัด เหตุการณ์นี้ทำให้คุณเอ็กซ์ตกใจและขนลุกไปตามๆกัน
สวัสดีครับยังมีดวงวิญญาณอยู่ที่นี่อยู่บ้างครับผมขออนุญาตเข้ามาสำรวจหน่อยนะครับ เฮ้ย สวัสดีครับ เฮ้ย ทุกคนได้ยินเปล่า ผมขออุทิศบุญกุศลให้กับดวงวิญญาณที่อยู่บ้านหลังนี้นะครับ เฮ้ย โอเคเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจุดถามนะ สวัสดีครับมีดวงวิญญาณอยู่ที่นี่ไหมครับผม โหทุกคนโคตรน่ากลัวเลยอะ หุย ผมขออนุญาตนะครับพ่อ ทุกคนเสียงใครวะ เฮ้ยทุกคนได้ยินเปล่า โอเคทุกคนมาสำรวจกลางคืนแล้วนะเฮ้ย ทุกคนผมออกก่อน เขาไม่พอใจแล้ว อุ้ยเสียงมาตลอดเลย ผมปิดประตูให้เขาก่อนนะ อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ทุกคน ประตูปิดเอง โอเคนะ เป็นไงทุกคน
ด้วยสถานการณ์ที่น่ากลัวเกินกว่าที่คาดไว้ และคำเตือนที่ชัดเจนจากสิ่งที่มองไม่เห็น คุณเอ็กซ์จึงตัดสินใจถอยออกมาเพื่อความปลอดภัย คุณเอ็กซ์ได้ขออุทิศบุญกุศลให้กับดวงวิญญาณของน้องหนิง และพ่อแม่ของเธอ ในตอนท้ายของวิดีโอ คุณเอ็กซ์สรุปว่าดวงวิญญาณที่บ้านนี้ไม่พอใจที่ถูกรบกวน จึงตัดสินใจออกจากพื้นที่ และปิดท้ายด้วยการชวนให้ผู้ชม ร่วมอุทิศบุญให้กับคุณหนิงและครอบครัว ดอน เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในร้านโอเนวีกำลังดูภาพจากกล้องวงจรปิด เพื่อตรวจสอบผู้ต้องสงสัยว่าขโมยของ และเขาก็ได้เห็นบางสิ่งที่อธิบายไม่ได้
Look, look right here. Look right here. Right here. Look, look. Look, watch, watch. What is that? What is that? And it's just gone, bruh. Look at this shit. It's there, and now it's not. It's there, and now it's not, bruh. What is that? Bruh. What is that? <laughs> What is that? And then it's just gone. Bruh. What is that? One more time. Bruh, what is that? What is that?
ขณะที่กำลังตรวจสอบภาพอย่างละเอียด เขาสังเกตเห็นบางสิ่งบางอย่าง ที่ดูคล้ายร่างเงา ปรากฏขึ้นในช่องว่างระหว่างราวแขวนเสื้อผ้า สิ่งนั้นปรากฏขึ้นเพียงชั่วครู่ ก่อนที่จะหายไปอย่างรวดเร็ว โดยไม่มีร่องรอยใด ๆ เหลืออยู่ แม้จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงชั่วพริบตา แต่ก็ทำให้เห็นว่า ร้านค้าที่ดูเหมือนจะปลอดภัยแห่งนี้ อาจมีบางสิ่งบางอย่างที่อยู่นอกเหนือการควบคุม และมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
อเล็กอาศัยอยู่กับลูกชายและสามี และเชื่อว่ามีบางสิ่งบางอย่าง คอยหลอกหลอนพวกเขาในบ้าน เธอได้ยินเสียงลูกชายของเธอทั้งๆที่เขาไม่ได้อยู่บ้าน และเห็นเงามืดเคลื่อนไหวไปมา
Я его видела. Посмотрите туда. Я видела эти волосатые ноги. Боже, кто это? Мамочки. Боже. Что это? Никого нету. Что это было? Дети сидят, смотрят телевизор. Муж на работе. Старшего сына нету. Он ушел гулять. Вон он, вон он, ребят, видите? Видите, вон он, вон он бежит. Вон он пробежал, ребят. <laughs> Вы это видели? Он пробежал. Вы видели его рога? Вы видели?
เธอได้ยินเสียงดังและเห็นบางอย่าง จึงตัดสินใจบันทึกวิดีโอ ประตูเปิดเองโดยไม่มีใครอยู่ และหน้าต่างในห้องลูกชายของเธอก็เปิดกว้างต่อมา ในคืนนั้นเอง เธอก็บันทึกภาพเงาของเด็กผู้ชายตัวเล็กๆ ที่ออกมาจากตู้เสื้อผ้า และเดินข้ามห้องไป ซึ่งเป็นหลักฐานที่น่าตกใจที่สุด
Что за нахрен?
Вы видели, да? Вы видите это? Из шкафа какие-то тени выходят. Как будто бы из шкафа.
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เป็นการยืนยันว่าครอบครัวของเธอไม่ได้อาศัยอยู่ในบ้านเพียงลำพัง และสิ่งที่หลอกหลอนพวกเขาดูเหมือนจะมีความเกี่ยวข้องกับเด็ก ซึ่งทำให้สถานการณ์ยิ่งน่ากลัวขึ้นไปอีก
ซาร่า พนักงานทำความสะอาดในอาคารโรงพยาบาลบ้าเก่าแห่งหนึ่ง ได้เผชิญกับประสบการณ์เหนือธรรมชาติ ขณะทำงานอยู่คนเดียวในคืนหนึ่ง เธอจึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
Otra vez se están escuchando muchos ruidos. Oigan, ¿de dónde viene ese ruido? Se escucha como que gritaran, como si hablaran. No es nadie. Se escucha que grita. Creo que es de acá. Oigan, hay veces que se oyen las sillas de ruedas que caminan, que hablan. ¿Qué podrá ser? Ay, ¿qué podrá ser? ¡Ay, no! ¿Qué es eso? ¡Ay, no! Ahora sí miré algo. No puede ser. No puede ser, ¿escucharon? Ahora sí sentí que alguien me tocó de verdad. Tengo que ir. No abre el pinche elevador. Les había dicho que se escucha mucho ruido. Voy a tener que ir por mi hija. ¡Abre! No abre. No está abriendo el elevador.
ในวิดีโอได้ยินเสียงกระซิบเบาๆว่า "I see you" ฉันเห็นเธอ ตามมาด้วยภาพรถเข็นอาหารที่อยู่ห่างออกไป เลื่อนลงมาเอง และเมื่อเธอพยายามจะใช้ลิฟต์ ลิฟต์ก็ไม่ทำงาน หลังจากนั้นไม่กี่วัน เธอก็ถูกรบกวนที่บ้านของเธอเอง เมื่อเธอตื่นขึ้นมาตอนตี 3เพราะเสียงแปลกๆ และพบว่าฝาถังขยะในห้องน้ำเปิดเองโดยไม่มีใครอยู่
No mames. No sé si pueden escuchar. El bote de la basura. Ching. Y el pinche bote de la basura se abre y se cierra solo. Aquí se fue. Oye.
¿Qué podrá ser? No mames. ¿Qué ching... Oh, ¿qué es? ¿Qué chingados es? ¡Ay! Se escucha. ¡Ay! ¡No mames! ¡Ay, no mames! ¿Qué es eso? El pinche bote de basura se está abriendo y cerrando solo. No manches. ¿Por qué chingados está haciendo eso?
เหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นว่าสิ่งลี้ลับที่เธอเผชิญในที่ทำงาน ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในพื้นที่นั้นๆ แต่ได้ตามเธอมาถึงบ้าน ซึ่งทำให้เธอตกอยู่ในความหวาดกลัวอย่างต่อเนื่อง
เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2025 เคลลี่ได้โพสต์วิดีโอที่ได้รับจากพี่ชาย ซึ่งอาศัยอยู่คนเดียว เขาเล่าว่ามีเหตุการณ์โปลเตอร์ไกสต์แปลกๆ เกิดขึ้นในบ้านของเขา และคนส่งเชื่อว่ามีวัตถุบางอย่างในบ้านที่ถูกสิ่งลี้ลับสิงอยู่ กล้องวงจรปิดที่ติดตั้งไว้ในห้องนั่งเล่นของเขา ได้บันทึกภาพของลูกกลมลอยได้ ประตูที่เปิดเอง และหมอกสีดำที่เคลื่อนไหวได้ ในวันถัดมา ขณะที่เขากำลังทำงานอยู่ที่โต๊ะ ประตูอีกบานก็ปิดเอง และเมื่อเขากำลังมองหาแมวที่หายไป ก็เห็นเงาดำผ่านช่องว่างของประตู และประตูนั้นก็ปิดลง เมื่อเขากลับไปที่ห้องนอน ก็เห็นเงาดำขนาดใหญ่บนบันได
Felix. Felix.
หลักฐานจากวิดีโอชัดเจนว่ามีสิ่งลี้ลับอาศัยอยู่ในบ้านของเขา ซึ่งสร้างความหวาดกลัว และทำให้เขาไม่สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุข ในปี 2012 ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อเชลโล ได้ซื้อสร้อยคอของสะสมที่เกี่ยวข้องกับอลิสเตอร์ โครลีซึ่งเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในเรื่องไสยศาสตร์ และลัทธิลึกลับ หลังจากการครอบครองสร้อยเส้นนี้ ชีวิตของเธอก็เริ่มเผชิญกับเหตุการณ์แปลกประหลาด ที่ค่อยๆ ทวีความรุนแรงขึ้น
Okay, I'm so crazy, right? Come here, go. Baby is terrified. Hold on. I know. You're okay. You're okay. I know. God, I'm like shaking.
เธอได้ยินเสียงประหลาดดังมาจากทางเดิน จึงตัดสินใจตั้งกล้องบันทึกภาพ ในวิดีโอปรากฏเสียงเคาะดังขึ้น และประตูท้ายทางเดินก็เปิดปิดเองหลายครั้งอย่างน่าขนลุก นอกจากนี้กล้องยังสั่นเองโดยไม่มีสาเหตุ และที่น่ากลัวที่สุดคือ สุนัขของเธอแสดงอาการหวาดกลัว และวิ่งหนีไปอย่างตื่นตระหนก และนั่นคือทั้งหมดของ 6 คลิปสยองขวัญ ที่เราได้นำมาให้ชมในคืนนี้ คุณเชื่อหรือไม่ว่า สิ่งที่เห็นในคลิปเป็นเรื่องจริง หรือเป็นแค่เรื่องแต่งขึ้นมาเพื่อหลอกลวงเรา อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะครับว่า คลิปไหนที่หลอนที่สุดสำหรับคุณ และถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และติดตามช่องเราไว้ด้วย สำหรับคืนนี้ ขอให้ฝันดี หรือไม่ก็ขอให้ไม่มีฝันเลยดีกว่า